สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านผมดรแกงครับ
และเอ๋ค่ะ
พบกับเราสองคนได้ในรายการ
Science Guide รายการที่พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเพลินใจโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทาง
วันนี้เราสองคนยังอยู่กันที่จังหวัดร้อยเอ็ดและตอนนี้เราอยู่ที่วัดบูรพาภิรามครับวัดบูรพาภิรามแห่งนี้มีพระพุทธรูปปางประธานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนีหรือหลวงพ่อใหญ่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ลักษณะของพระพุทธรูปเป็นแบบประทับยืนเด่นเป็นสง่ามองเห็นได้จากระยะไกลและเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของชาวร้อยเอ็ดเป็นอย่างมากเลยแหละครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ มีประวัติที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่สูงอลังการ ถ้าใครมาร้อยเอ็ดเนี่ย ก็ต้องแวะมากราบไหว้กันที่วัดนี้ก่อน แวะมาทำบุญกันก่อนนะคะ แล้วค่อยเที่ยวต่อ
ครับแน่นอนครับว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเด็ดสระติแต่เอ๊ะคุณเอ๋จำได้ไหมครับว่าร้อยเอ็ดภาคที่หนึ่งเนี่ยคุณเอ๋ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับจำ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ รอบแรกเนี่ยนะคะ เอกพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเด็ดสละติกันหลายๆที่เลย ไม่ว่าจะเป็นบึงพลานชัยนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำนี่ผ้าย้อมโคลนไปเรียนรู้วิธีการทำเกลือสินเธาว์
ครับ
แล้วก็ไปเรียนรู้ประวัติของทุ่งกุลาด้วย
แต่ร้อยเอ็ดเนี่ยยังเด็ดสระตีได้อีกครับเพราะว่าร้อยเอ็ดมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายผมจะพาคุณเอ๋ไปเรียนรู้แล้วก็รู้จักร้อยเอ็ดให้มากยิ่งขึ้นครับวันนี้จะพาไปรู้จักกระบวนการทำปลาร้าและที่สำคัญครับปลาร้าเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม อืม
เป็นวิถีอีสานที่แฝงไปด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชม
อืม โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการทำปลาร้ากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไปไปน้ำกันครับ
โหแซ่บแน่เลยเราจะกัน
มาถึงแล้วครับถิ่นฐานการผลิตปลาร้าที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดปลาร้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมการกินที่พบได้ทุกภาคของประเทศไทยและที่สำคัญเนี่ยประเทศในแถบอาเซียนของเราครับคุณเอ๋รวมถึงบางประเทศในระดับสากลระดับโลกเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีการทำปลาร้าด้วยครับ
ว้าว แสดงว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีการเรียกปลาร้าแตกต่างกันไปใช่ไหมคะอย่างเช่นที่ลาวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
แน่นอนครับ ปลาแดกครับ
กัมพูชา
ปลาฮอกครับ
มาเลเซีย
เปกาซัม
เวียดนาม
นามครับ
แล้วที่ร้อยเอ็ดแห่งนี้ล่ะคะ
เราก็เรียกว่าปลาแดกเหมือนกันครับ
แสดงว่าคนแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะเรียกแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อย่างเช่นของทางภาคอีสานนะคะ ในสมัยที่มีน้ำเยอะๆ ปลาเยอะๆ จับได้เพียบเลยเนี่ยเขาก็นำมาหมักเพื่อที่จะเก็บเอาไว้กินนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอหมักแล้วมันก็อร่อย ก็เลยกลายเป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
และนี่ก็คือคุณแม่จันทวาพูนเพิ่มหรือว่าคุณแม่หวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่หว่าค่
ครับคุณ
ะ
ะ
แม่หวาก็เป็นกูรูผู้ผลิตปลาร้าคนสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชม
อื ม โอ้โหแสดงว่าวันนี้นะคะเราก็จะได้เห็นวิธีการทำปลาร้าแล้วก็มีวิชาการทำปลาร้ากลับไปอย่างแน่นอนเลย
แน่นอนครับคุณเอ๋คุณผู้ชมครับคุณแม่หวาครับปกติแล้วครับเวลาที่เราทำปลาร้าเนี่ยมันมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับคุณแม่
อืม อ๋อ
วัตถุดิบมีเกลือค่ะ แล้วก็มีห้ำค่ะ ห้ำคือแกบ
รำครับ
รำอ๋อ
รำแกรบ
ลำ
แกลบ
ครับใช่ครับเปลือกข้าวและที่สำคัญ
ค่ะ
คือปลาค่ะ
คือ ต้องมีปลาโอ
ไหนแม่โอ้
้ครับ
ล้างแล้วควักไส้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ปลาอันมากมาย อ๋อส่วนใหญ่เขาใช้ปลาอะไรในการทำปลาร้าอะคะ
ปลาช่อนค่ะ
อ๋อปลาช่อนเลย
ปลา
แต่ปลาอื่น
ค่ะ
ช่อนทำ
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคุณแม่
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้แต่แต่ปลาช่อนนี้มันจะ
อืม
คนจะนิยมดี
ครับ
อืม
ปลาเนี่ยเราต้องเตรียมยังไงบ้างครับก่อนจะทำปลาร้าครับ
อ๋อ เราต้องมาล้าง ล้างแล้วจั่งมาถอดเกล็ด
ค่ะ
พอถอดเกล็ดแล้วก็มาหั่นหมักหมักแล้วก็จั่งมาเอานี่ไหมค่ะ แวะไส้ออกดี
โอ้เอา
อืมอ๋อแวะ
ๆ แวะไส้ออกค่ะ
ไส้ออกครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นะครับ ใช้สองมือคุณแม่ไม่ต้องใช้หุ่นยนต์เนาะ
ไม่ค่ะ
<laughs> อืม
คุณแม่คลุกเคล้าแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
เอาใส่ไหเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เห็นวิธีการทำทั้งหมดแล้ว
ครับผมกระบวนการต่างๆเนี่ยในภูมิปัญญาอีสานเนี่ยมันก็จะมีเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมท้องถิ่นแทรกเข้าไปด้วยแต่ไอกระบวนการทำเนี่ยว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆหรือมีเทคนิคมีวิธีการผลิตสารเคมีอะไรมันถึงทำให้ปลาร้ากลมกล่อมออกมาได้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนอยากจะรู้แน่นอนเลยครับและนี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านของคนอีสานที่หมักปลาไว้กินยามหน้าแล้งนั่นก็คือปลาร้าและวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องกับปลาร้าได้ก็คือส่วนประกอบหลักของปลาร้าก็คือปลาซึ่งมีโปรตีนและเวลาที่เราเอาปลาไปหมักเนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนซึ่งก็เป็นหน่วยย่อยของโปรตีนนอกจากปลาร้าจะอุดมไปด้วยกรดอะมิโนแล้วยังมีสารอาหารจำพวกกรดไขมันแร่ธาตุและวิตามินรวมทั้งนิวคลีโอไทด์อีกด้วยซึ่งนิวคลีโอไทด์นี้ก็เป็นหน่วยย่อยของกรดนิวคลีอิกจำพวก
อืม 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 อืม
ดี เอ็น เอ ซึ่งก็เป็นสารพันธุกรรมและมียีนในการกำหนดรหัสสำหรับการสังเคราะห์โปรตีน เราจะเห็นว่าทั้งกรดอะมิโนและนิวคลีโอไทด์นั้นเป็นสารที่มีความสัมพันธ์กันและเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเองครับเกลือที่ใส่ลงไปหมักปลาร้าเนี่ยนะครับมันจะเข้าไปจับกับโมเลกุลของน้ำพอเกลือจับกับน้ำเกลือก็จะไปดูดน้ำถ้ามีเกลือมากจุลินทรีย์ก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ครับมันก็จะทำให้สามารถยืดอายุอาหารได้ยาวนานยิ่งขึ้น และจุลินทรีย์ที่มีส่วนสำคัญอีกหนึ่งชนิดที่เกี่ยวข้องกับการหมักโดยการใช้เกลือก็คือแบคทีเรียกรดแลคติก ซึ่งแบคทีเรียกรดแลคติกเนี่ยนะครับมันทนความเค็มมาก โดยจะทำการย่อยสารอาหารจำพวกแป้ง จนได้เป็นกรดแลคติก และสารอีกหลายชนิด ที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดอื่น ๆ ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย นับว่าเป็นการถนอมอาหารแบบไม่ต้องทำให้สุก และฆ่าเชื้อด้วยวิธีการทางธรรมชาติแบบภูมิปัญญาชาวบ้านได้อย่างสุดยอดจริง ๆ เลยครับ หลังจากปรุงสุกแล้วนะครับปลาร้าบองก็จะต้องนำมาผลิตที่อยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนี่ครับแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณแม่ครับเวลาทำปลาร้า
มีตะไคร้ค่ะ ก็หอมแดง กระเทียม ข่า มะขามเปียก แล้วก็พริก
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการทำปลาร้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อยอดนำมาทำเป็นสิ่งอื่นๆได้มากมาย อย่างคุณแม่นี่ก็ทำหลายๆอย่างเลยมีทั้งเออน้ำปลาร้าต้มสุกใช่ไหมคะแล้วก็ปลาร้าบองอืม
แต่ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยคุณแม่
อ่า
ผมเห็นเนี่ยหม้อใหญ่มากเลยอะผมขอได้ไหม
ค่ะได้ค่ะได้เชิญเลยค่ะเอาไปกินเลย
เอาละ พี่พี่แกง เราจะไปกินข้าวกันใช่ไหม
ผม ใช่ครับผมหิวแล้วครับเนี่ยปลาร้าบองสุก
กินข้าวกับปลาร้าบองเลยค่ะวันนี้ได้ค่ะได้
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลย
ขอบคุณ
พา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะไป
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ไปกินข้าวค่ะ ไปกิน
พาพาแม่
ครับ
ข้าวกันค่ะ
ไปทำส้มตำให้เราด้วยพาแม่ไปทำส้มตำ
ค่ะ ทำส้มตำกินข้าวกันได้ค่ะ
อย่าตกแตกเด้อ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Science Guide ช่วงนี้เรามีของดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ
และของดีๆที่ว่านี้นะคะ ก็คือผลผลิตจากสวทช ค่ะ ซึ่งผลผลิตนี้นะคะกำลังผลิดอกออกผลออกสู่สังคมเลยล่ะค่ะ
แน่นอนครับว่า สวทช ของเราไม่ได้มุ่งพัฒนาเฉพาะนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้น เรายังเน้นการพัฒนาศักยภาพให้คนไทยทุกคนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ และขยายความสามารถเพื่อทำให้สังคมชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน แต่ว่าผลิตผลที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยคืออะไรและมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สถาบันจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร หรือสธ.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และบริษัทผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์หกแห่ง จัดทำโครงการพัฒนาทักษะผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ฝึกฝนและเรียนรู้เทคนิคการผลิตเมล็ดพันธุ์ทุกกระบวนการจากบริษัท และเสริมความรู้ที่เกี่ยวข้อง เช่นการบริหารจัดการการผลิต การบริหารการเงิน การบัญชี กฎระเบียบข้อกำหนดด้านการตลาด และเทคโนโลยีการผลิตต่างๆ หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมโครงการจะกลับไปทำการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่บ้านเกิดของตัวเอง โดยคาดหวังว่าจะสามารถขยายผลสร้างเครือข่ายการผลิตเมล็ดพันธุ์ในชุมชนต่อไป
ค่ะ
สร้างอาชีพของตนเอง และขยายเป็นเครือข่ายผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ของโลกได้ครับ
และแขกรับเชิญของเรานะคะก็คือน้องปุ้มอมรรัตน์โคตรพงษ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดี
นี่
ปุ้ม
ครับ
ค่ะ
น้องปุ้มเป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการพัฒนาทักษะผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่รุ่นที่หนึ่งเพิ่งจบกันไปหมาดๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องปุ้มคำถามแรกครับน้องปุ้มครับ เริ่มสนใจโครงการนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าตัวปุ้มเองค่ะจบจากสาขาพืชผักมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ตอนปีสี่ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่บริษัทเมล็ดพันธุ์ที่ประเทศไต้หวันค่ะทำให้เราเห็นมุมมองกว้างเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ค่ะ ซึ่งความรู้ในครั้งนั้นทำให้เรารู้ว่าเราชอบอะไรมากขึ้นค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับโครงการของสวทชที่เปิดรับสมัครในช่วงนั้นค่ะ คือโครงการพัฒนาทักษะผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ค่ะ
แล้วโครงการดีๆของสวทชแบบนี้ค่ะเราเองเนี่ยซึ่งเป็นตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาอยู่ด้วยเรารู้สึกยังไงกับโครงการนี้คะ
ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะที่สวทชนี่จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะทำให้เปิดโอกาสให้เด็กที่จบใหม่นะคะมีโอกาสได้กลับมาพัฒนาบ้านตัวเองค่ะโดยการนำความรู้ที่เราเรียนมาค่ะได้มาใช้ จริงๆค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยส่วนไหนหรือว่าทักษะตรงไหนบ้างครับที่คิดว่าเกิดประโยชน์มากที่สุดเมื่อเรากลับมาทำงานที่บ้านของเราแล้วครับ
ที่ปุ้มได้ไปเรียนรู้มานะคะก็คือการปฏิบัติงานจริงค่ะเราได้ปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
ค่ะโดยมีโค้ชคือเจ้าของบริษัทและพี่ที่ที่บริษัทช่วยเราตลอดเวลาค่ะซึ่งการทำงานในครั้งนั้นทำให้เราได้เอามาปรับใช้ในรวมรวมถึงทั้งข้อดีข้อเสียมาปรับใช้ในบ้านของเราค่ะ
ครับ ครับ ครับผมพอจบจากโครงการเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยไฟยังแรง
ใช่
ใช่ไหมอยากจะกลับมาทำนู่นทำนี่ตอนนั้นเนี่ยน้องปุ้มทำอะไรครับ
กลับมานี่จัดเลยนะคะคือ ผลิตเมล็ด แตงกวาลูกผสม
ครับผม
โอ
เลยค่ะที่เราได้ไปฝึกมาเลยค่ะ
้ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นไงครับ
ตอน
ผลผลิตดีไหมคะ
<laughs> ต้องบอก
<chuckles>
ล้มเหลวสุดๆเลยค่ะตายเกือบหมดเลยค่ะที่ที่ปุ้มพบปัญหาก็คือน้ำขาดแคลนน้ำค่ะ
แก้ไขปัญหายังไงครับ
ปุ้มได้มีการปรึกษาคุณอ้อค่ะคุณวิลาพรมงคลใจสิทธิ์นะคะเป็นผอ.ของสธ.ค่ะ
ครับ
เขาแนะนำยังไงบ้างอะคะเราต้องทำยังไง
ค่ะ คือคุณอ้อได้แนะนำให้กับให้รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ชื่ออาจารย์สุบรรณทุมมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
แกทำเกี่ยวกับโครงการธนาคารน้ำใต้ดินค่ะ แกก็ได้มาช่วยเหลือค่ะช่วยมาขุดให้ค่ะขุดบ่อให้เรากับเราค่ะ
ครับ ชื่อน่าสนใจมากครับธนาคารน้ำใต้ดิน
อืมใช่ค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรบ้างครับกับพื้นที่การเกษตรของเราเองครับ
สำหรับอพอเราได้น้ำแล้วใช่ไหมคะเริ่มเลยค่ะเราก็เริ่มปลูกมะเขือเทศในโรงเรือนค่ะตอนนี้กำลังได้ผลผลิตเลยค่ะอ๋อ้
ครับ ครับ โอ ครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตและจะมีรุ่นใหม่ๆกำลังออกผลสวยงามเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แบบ
ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เขียวๆเลยหรือเปล่า
เราจะได้ชม
อืม
<chuckles>
ค่ะ
อาครับ
อย่างน้องปุ้มเนี่ยก็ได้มีการอบรมนะคะหลายๆอย่างเลยเนี่ยสิ่งที่เราได้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มาช่วยเหลือเรายังไงบ้าง
ครับ
ทำให้เรา จัดการวางแผน ต่างๆง่ายขึ้นค่ะ ที่จริงการผลิตเมล็ดพันธุ์เราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะค่ะ แต่เราสามารถสร้าง มูลค่าหรือว่ารายได้ได้มากขึ้นค่ะ นอกจากอย่างที่เราชาวบ้านทั่วไปคือทำนาทำเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะคะ แต่เมล็ดพันธุ์ใช้พื้นที่แค่นิดเดียวค่ะ แต่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะกว่าการผลิตพืชเชิงเดี่ยวทั่วไปค่ะ
ดรแกงน้องปุ้มคะเอมองว่าจริงๆแล้วองค์ความรู้ที่น้องปุ้มได้รับมาในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่เป็นความรู้ที่เราได้ติดตัวมาแต่พอเรามาที่บ้านเราเรามาเจอสภาวะแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันไปอย่างที่น้องปุ้มบอกตอนแรกก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ว่าที่สังเกตได้คือไม่ท้อแล้วก็พยายามทดลองผลิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นสิ่งที่ดีออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันนี้นะคะ
แน่นอนครับแล้วก็ขยายทักษะพัฒนาการประกอบอาชีพในชุมชนให้มันกว้างไกลมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงสำหรับน้องๆเยาวชนคนไหนนะครับที่สนใจนะครับขอเพียงมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือสำเร็จการศึกษาระดับปวสหรือระดับปริญญาตรีสาขาเกษตร สอง มีพื้นที่เกษตรเป็นของตัวเอง สาม ก็คืออยากจะประกอบอาชีพพัฒนาเมล็ดพันธุ์ในท้องถิ่นของตัวเอง และที่สำคัญครับ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนแบบนี้นะครับ สวทช ก็ยินดีรับน้องๆทุกคนครับเข้าสู่โครงการครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับฟังแนวคิดดีๆนะคะประสบการณ์ดีๆจากน้องปุ้มด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องปุ้มมากครับผมก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคุณเอ๋ในการที่จะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะพัฒนาและก็ขยายเมล็ดพันธุ์ต่างๆทางการเกษตรเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเอกจะพาไปเที่ยวกันต่อค่ะรับรองว่าที่นี่นะคะสวยจับใจอย่างแน่นอนเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะและตอนนี้นะคะเจ้าบ้านเนี่ยก็พาเรามาเที่ยวค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลซึ่งตั้งอยู่ที่วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วรารามตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลจะสวยสดงดงามและอลังการขนาดไหน
ค่ะ
เราเข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปกันค่ะ
พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลออกแบบโดยกรมศิลปากร ตัวพระมหาเจดีย์เป็นสีพื้นสีขาว ตกแต่งลวดลายตระการตาด้วยสีทองเหลืองอร่าม รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้งแปดทิศ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หนึ่ง ร้อยหนึ่ง ไร่ มีความยาว หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร มีความกว้าง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร และมีความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร และหากรวมกับส่วนยอดซึ่งทำด้วยทองคำ แปด เมตร ก็จะมีความสูงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า เมตรครับผม
โอ้โห เมื่อกี้นะคะ เอกฟังเรื่องข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อที่ ความกว้าง ความยาว ความสูงเนี่ย ลงด้วยเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง ตรงกับจังหวัดร้อยเอ็ดเลยล่ะค่ะ และบริเวณที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะลายล้อมไปด้วยพระสาวก ซึ่งมีสีทองเหลืองอร่าม สง่างามมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้อยากเห็นด้านในแล้วล่ะว่าจะสวยสดงดงามวิจิตรการตาขนาดไหนค่ะ
ครับผมไปกันไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลแล้วล่ะค่ะ
ครับผมและที่ชั้นหนึ่งแห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่มีความกว้างใหญ่โออามากครับที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประชุมบำเพ็ญบุญและประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาและนอกจากนี้ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงปู่ศรีมหาวิโรหลวงปู่ศรีท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตซึ่งพระอาจารย์หลวงปู่ศรีมหาวิโรเองก็เป็นผู้ที่คิดริเริ่มให้เกิดการสร้างพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลแห่งนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมคะพอขึ้นมาบริเวณชั้นสองแห่งนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วยหลักธรรมคำสอนนะคะของหลวงปู่ศรีมหาวีโรค่ะซึ่งถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาถึงทำบุญไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วขึ้นมาบริเวณนี้เดินไปรอบๆอ่านไปพิจารณาไปนะคะรับรองว่าได้หลักธรรมดีๆกลับไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ
และนี่คือชั้นที่สามครับในชั้นนี้มีพระประธานถือเป็นพระอุโบสถที่มีความสวยงามมากครับ
และจากที่เอสังเกตเห็นนะคะในเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในนะคะในเรื่องของเสาเรื่องของเพดานผนังต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะวิจิตรการตามากๆเลยล่ะค่ะแต่ที่สำคัญนี่นะคะรอบๆนี้นะคะก็จะลายล้อมไปด้วยกระจกใสเพชรลายนะคะซึ่งทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ทำให้บริเวณนี้นะคะใช้ไฟฟ้าน้อยค่ะถือว่าเป็นหลักการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ โห ชั้นสี่ด้านนอกนี้นะคะต้องบอกว่าอากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะและเราก็สามารถที่จะมองเห็นวิวด้วยนะคะแต่ว่าบริเวณรอบๆนี้นะคะก็จะมีเจดีย์ทั้งแปดองค์เป็นองค์เล็กๆค่ะ
ครับวิวด้านหลังของเรานี้นะครับก็จะเห็นทั้งภูเขาพื้นที่เกษตรกรรมและก็หมู่บ้านซึ่งเป็นอาณาเขตของทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมุกดาหารครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะจากชั้นห้านะคะเราเดินขึ้นบันไดวนหนึ่งร้อยสิบเก้าขั้นนะคะขึ้นมาชั้นนี้ค่ะชั้นหกซึ่งมีรูปทรงนะคะเหมือนระฆังแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะแต่ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะก็คือตรงนี้แหละค่ะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานนะคะของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะซึ่งนับได้ว่าเป็นองค์มหามิ่งมงคลเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่แห่งนี้มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์และความวิจิตรสวยงามมากครับ ครับผมแล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ในรายการ Science Guide ท่องเที่ยวเพลินใจที่ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทาง และคุณจะรู้ว่า
วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราสำหรับในวันนี้ดรแกงและเอ๋ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ